สวัสดีครับ ผมครูหมูครับ วันนี้จะขอนำเสนอวิธีการหาปริมาตรของวัตถุ ที่มีลักษณะแตกต่างกัน 2 แบบนะครับ แบบที่ 1 ก็คือวัตถุที่มีรูปทรงทางเรขาคณิต และแบบที่ 2 ก็คือวัตถุที่ไม่มีรูปทรงทางเรขาคณิตนะครับ แบบที่ 1 ก็คือวัตถุที่มีรูปทรงทางเรขาคณิต สามารถหาปริมาตรของวัตถุได้โดยการใช้สูตร ในวันนี้จะขอยกตัวอย่าง 2 แบบนะครับ ก็คือ แบบทรงลูกบาศก์นะครับ ซึ่งลักษณะของทรงลูกบาศก์ก็จะมีความกว้าง ความยาว และความสูงเท่ากัน ในที่นี้กำหนดให้เป็น A นะครับ ปริมาตรของทรงลูกบาศก์ก็จะมีค่าเท่ากับ A คูณ A คูณ A A คูณกัน 3 ครั้ง ซึ่งเขียนย่อให้เป็น A ยกกำลัง 3 นะครับ แบบที่ 2 ทรงสี่เหลี่ยมหรือปริซึมสี่เหลี่ยม สามารถหาปริมาตรได้นะครับ ด้วยการเอาความกว้างคูณความยาวและคูณความสูง ซึ่งในที่นี้ความกว้างก็คือ A ยาวก็คือ B สูงก็คือ C ดังนั้นปริมาตรของปริซึมสี่เหลี่ยมก็จะมีค่าเท่ากับ A คูณ B คูณ C เราไปลองดูตัวอย่างกันนะครับ ตัวอย่างที่ 1 จงหาปริมาตรของลูกบาศก์ที่มีความยาวด้าน 3 เมตร จากโจทย์นะครับ เราก็ลอง วาดรูป และก็แทนค่าที่โจทย์ให้มานะครับ ลูกบาศก์นะครับ มีความกว้างความยาวและความสูง 3 เมตร ดังนั้นปริมาตร ก็แทนจากสูตรเลยนะครับ ก็มีค่าเท่ากับ 3 คูณ 3 คูณ 3 ซึ่งคูณกันออกมาก็ได้ 27 ลูกบาศก์เมตรนะครับ ตัวอย่างที่ 2 จงหาปริมาตรของปริซึมสี่เหลี่ยมที่มีความกว้าง 4 เมตร ยาว 3 เมตร และสูง 2 เมตร จากโจทย์นะครับ เราก็จะ วาดรูปและแทนค่านะครับ ความกว้าง 4 เมตร ยาว 3 เมตร และสูง 2 เมตร ซึ่งปริมาตรของปริซึมสี่เหลี่ยมนี้ จะมีค่าเท่ากับ 4 คูณ 3 คูณ 2 ซึ่งจะมีค่าเท่ากับ 24 ลูกบาศก์เมตร ทำกันได้นะครับ วัตถุแบบที่ 2 ก็คือวัตถุที่ไม่มีรูปทรงทางเรขาคณิต เราจะสามารถหาปริมาตรของวัตถุได้ด้วยการแทนที่น้ำ ตามหลัก การของอะคิมิดิส ซึ่งหาได้ดังนี้นะครับ เตรียมน้ำใส่ถ้วยยูเรกาให้เต็มนะครับ ในที่นี้ก็ให้ความสูงอยู่ที่ปาก ของถ้วยนะครับ จากนั้นก็นำวัตถุที่เราต้องการหาปริมาตร ผูกด้วยเชือกหรือด้าย นำมาหย่อนวัตถุนะครับลงไป ในน้ำให้จมทั้งก้อน พร้อมกัน นั้นก็นำภาชนะ ไปรองน้ำที่ล้นออกมา ซึ่ง ภาชนะ ถ้ามี สามารถอ่านปริมาตรได้ ก็จะทราบปริมาตรน้ำที่ล้นออกมาก็มีค่าเท่ากับปริมาตรของวัตถุที่ต้องการหานะครับ แต่ในกรณีที่ไม่สามารถจะอ่านค่าปริมาตรได้ ต้องนำไป วัดปริมาตรนะครับ ซึ่ง ปริมาตรน้ำที่ล้นออกมา ก็จะมีค่าเท่ากับปริมาตรของวัตถุที่เราต้องการหานะครับ ไปลองดูตัวอย่างกันนะครับ ตัวอย่างที่ 3 ผูกหินก้อนหนึ่งด้วยด้ายนำไปหย่อนลงในถ้วยยูเรกาที่น้ำเต็ม พบว่าน้ำที่ล้นออกมามีปริมาตร 170 ลูกบาศก์เซนติเมตร ถามว่าหินก้อนนี้มีปริมาตรเท่าใด จากโจทย์นะครับ เราก็จะพบว่าปริมาตรของน้ำที่ล้นออกมามีค่าเท่ากับ 170 ลูกบาศก์เซนติเมตร ซึ่งปริมาตรน้ำที่ล้นออกมานี้นะครับ จะเท่ากับปริมาตรของก้อนหิน เราก็จะทราบว่าหินก้อนนี้มีปริมาตร 170 ลูกบาศก์เซนติเมตร ตามหลักการของอะคิมิดีสนะครับ และพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ